ครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับกระผมมูลกิจอำนาจรับประเสริฐครับขณะนี้มีสายพร้อมแล้วครับสำหรับคุณเบญจมามาอินครับผอ.ฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับมาพูดคุยสถานการณ์ทองคำประจำสัปดาห์นี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรสวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะคุณบุกิตค่ะ
ครับสถานการณ์ทองคำเป็นอย่างไรบ้างครับในขณะนี้
ราคาทองคำก็เรียกได้ว่าปรับตัวขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วประมาณ ยี่สิบเจ็ด เหรียญเลยนะคะคุณบุรกิจคะได้รับปัจจัยหนุนจากหลายๆปัจจัยโดยเฉพาะการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์หลังจากที่นโยบายของทรัมป์เองเนี่ยก็เริ่มสั่นคลอนความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะคะรวมถึงเฟดเองก็ไม่ได้ส่งสัญญาณคุมเข้มนโยบายทางการเงินในอัตราที่รวดเร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาทองคำ ตัวขึ้นตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะธุรกิจแล้วก็ทำให้แนวโน้มสำหรับสัปดาห์นี้ก็เรียกว่าน่าจะเป็นสัปดาห์ที่สดใสของราคาทองคำเช่นกันค่ะคุณธุรกิจคะ
ครับตัวของตลาดหุ้นจีนได้มีการเปิดทำการครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่อยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนปกติแล้วในช่วงหลังตรุษจีนพฤติกรรมการบริโภคทองคำของชาวจีนจะเป็นอย่างไรครับคุณเบญจมาครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของตรุษจีนแล้วนะคะหลังตรุษจีนเนี่ยเรียกได้ว่าราคาทองคำในแง่ของชาวจีนเองเนี่ยก็น่าจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทองคำโลกด้วยนะคะถ้าหากว่าราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างมากเนี่ยก็จะส่งผลกดดันอุปสงค์ทองคำของชาวจีนเช่นกันค่ะในขณะเดียวกันถ้าหากว่าราคาทองคำมีการอ่อนตัวลงหลังตรุษจีนก็จะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อของนักลงทุนชาวจีนนะคะซึ่งเรามองว่าในปีนี้เองเนี่ยอาจจะต้องจับตาสถานการณ์ในทางจีนเป็นหลักด้วยนะคะเพราะว่าจีนเองเริ่มมีการส่งสัญญาณในการคุมเข้มนโยบายทางการเงินแล้วนะคะซึ่งอย่างที่เราทราบกันที่ผ่านมาเนี่ยมาตรการผ่อนคลายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเนี่ยส่งผลให้เกิดเม็ดเงินไหลเข้าสู่ตลาดทองคำพอสมควรนะคะซึ่งถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยจีนมีการคุมเข้มนโยบายอาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันอุปสงค์ทองคำในฝั่งจีนก็ได้ค่ะคุณบุรกิจ
ครับนอกเหนือจากนั้นครับคุณเบญจมาครับเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่มีการส่งผ่านออกมาค่อนข้างสดใสเป็นอย่างไรบ้างครับคุณเบญจมาครับ
เรียกได้ว่าสดใสแล้วก็มีบางตัวไม่สดใสเหมือนกันนะคะคุณบุรกิจคะถ้าเราย้อนกลับไปดูวันศุกร์ที่ผ่านมามีการเปิดเผยตัวเลขสามตัวที่ค่อนข้างสำคัญนะคะตัวเลข non-farm employment change หรือว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยถือว่าดีเกินคาดค่ะพุ่งขึ้นสู่ระดับ สองแส นสองหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งในเดือนมกราคมนะคะ เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงก่อนแต่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด เมื่อวันศุกร์นะคะ แต่ว่าตัวเลขอื่นค่ะ อย่างเช่นตัวเลขอัตราการว่างงาน ก็เรียกได้ว่าอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นเกินคาดสู่ระดับ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวเลขรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงของแรงงานสหรัฐนะคะ จะเห็นได้ว่ารายได้โดยเฉลี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขสำคัญค่ะ ที่เฟดเนี่ยใช้เป็นตัวชี้วัดอัตราเงินเฟ้อค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดนะคะว่ารายได้ที่ไม่เพิ่มขึ้นเนี่ยน่าจะส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อไม่ได้พุ่งสูงขึ้นมากนัก ทำให้ตลาดคาดการณ์ต่อเนื่องค่ะว่าเฟดน่าจะไม่ได้รีบร้อนปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ โดยเฉพาะเดือนมีนาคมนี้เนี่ยความเป็นได้เป็นไปได้ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เหลือแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดังนั้นก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่หนุนราคาทองคำในวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะคุณธุรกิจ
ครับคุณเบญจมาครับนอกเหนือจากปัจจัยในเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้วในสัปดาห์นี้ล่ะครับยังท่านนักลงทุนในทองคำจะต้องติดตามสถานการณ์ไหนอย่างใกล้ชิดบ้างครับคุณเบญจมาครับ
ยังคงต้องติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองของสหรัฐเป็นหลักเลยนะคะคุณธุรกิจนโยบายต่างๆรวมถึงถ้อยแถลงการให้สัมภาษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยส่งผลต่อราคาทองคำค่อนข้างชัดเจนนะคะ ถ้าหากว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ยังคงสร้างความวิตกกังวลให้กับนักลงทุนนะคะ ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้ต่อเนื่องอย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าหากว่านโยบายบางยังบางนโยบายเนี่ยส่งผลทำให้นักลงทุนกลับมามีความเชื่อมั่นนะคะ อาจจะส่งผลหนุนสินทรัพย์เสี่ยงให้ปรับตัวขึ้นได้ในระยะสั้นๆ ซึ่งอาจจะกดดันการฟื้นตัวของราคาทองคำได้เช่นกัน ดังนั้นเรื่องของนโยบายโดนัลด์ทรัมป์ยังเป็นประเด็นหลักที่เรามองว่าจะส่งผลต่อราคาทองคำตลอดต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์นี้จน กระทั่งปีนี้เลยนะคะคุณธุรกิจ
ครับ
ในขณะที่ปัจจัยอื่นๆค่ะ พุธนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายทางการเงินหรือว่ากนง.ของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยนะคะ ยังคงคาดการณ์ว่ากนง.น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิม เนื่องจากน่าจะรอ ประเมินผลกระทบจากปัจจัยภายนอกนะคะ ซึ่งถ้าหากว่ากนง.คงอัตราดอกเบี้ยก็ไม่น่าจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทมากนักค่ะ นอกจากนี้แล้วในสัปดาห์นี้ก็มีถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดค่ะ จะมีประธานเฟดสาขาชิคาโกในช่วงคืนวันพฤหัส แล้วก็นายสตาร์ลีย์ฟิชเชอร์ผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐในวันศุกร์ค่ะคุณธุรกิจ อีกทั้งยังต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวเลขสำคัญ เป็นตัวเลขไฮไลท์มากนัก ก็ถือได้ว่าอาจจะส่งผลต่อราคาทองคำในระยะสั้นๆได้ โดยไฮไลท์จะอยู่ที่ ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับบริการการว่างงานในวันพฤหัสแล้วก็จะเป็นคาดการณ์ความเชื่อมั่นผู้บริโภคในวันศุกร์ค่ะคุณบุรกิจ
ครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นครับ คุณเบญจมาครับ ตัวของทิศทางค่าเงินบาทนั้นจะเป็นอย่างไรครับ ในสายตาของ YLG ครับ
แน่นอนค่ะสกุลเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าก็ส่งผลทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าโดยเฉพาะเช้านี้นะคะบาทต่อดอลลาร์เนี่ยแข็งค่ามากที่สุดในรอบเกือบสามเดือนเลยค่ะขึ้นมาแตะระดับที่แข็งค่าสุดแถวๆ สามสิบสี่จุดเก้าเก้า นะคะคุณบุรกิจคะคาดการณ์ว่าถ้าหากว่าตัวสกุลเงินดอลลาร์ยังอ่อนค่าแบบนี้ก็น่าจะส่งผลทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าได้โดยประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของวันนี้น่าจะอยู่แถวๆ สามสิบสี่จุดเก้าห้า ถึง สามสิบห้าจุดศูนย์ห้า บาทต่อดอลลาร์ค่ะซึ่งประเด็นเรื่องของการแข็งค่าของค่าเงินบาทเนี่ยส่งผลกดกดดันราคาทองคำในประเทศค่อนข้างชัดเจนนะคะดังนั้นก่อน ที่จะเข้าสถานะใดๆก็ตามก็แนะนำให้นักลงทุนพิจารณาเรื่องของการแข็งค่าของค่าเงินบาทประกอบการลงทุนด้วยค่ะ
ครับ ตัวของกรอบราคาทองคำครับ คุณเบญจมาครับ เป็นอย่างไรครับในสัปดาห์นี้
เอ่อมองว่าราคาทองคำน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จนถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะคุณบุรกิจคะโดยที่มีแนวรับระยะสั้นอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะในขณะที่ถ้าหากราคาทองคำสามารถทะลุผ่านแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ไปได้เนี่ยมีโอกาสที่ราคาทองคำจะกลับตัวขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เช่นกันค่ะเบื้องต้นยังมองว่าระยะสั้นๆราคาทองคำมีมุมมองในเชิงบวกนะคะดังนั้นสำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนเนี่ย ยังคงแนะนำให้เทรดสั้นๆทำกำไรระยะสั้นๆโดยจับตาแนวรับแรกที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จากคุณบุรกิจถ้าหากราคาทองคำสามารถยืนเหนือแนวรับดังกล่าวได้แนะนำเข้าซื้อได้นะคะเพื่อรอทำกำไรจากการดีดตัวของราคาค่ะโดยที่มีจุดทำกำไรจุดแรกก็คือแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ค่ะถ้าหากไม่ผ่านแนะนำขายทำกำไรออกไปก่อนนะคะแต่ถ้าหากผ่าน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ไปได้แนะนำถือต่อเพื่อรอขายทำกำไรบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบญจมามาอินมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ